สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับฟางค่ะที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งค่ะ ของเราเป็นบริษัทรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในมีนบุรีค่ะ วันนี้นะคะฟางจะพามาดูรถ Toyota Altis เครื่อง หนึ่งจุดหก จี ค่ะ ปี สองพันสิบหก นะคะ สีเทานะคะ ไม่อยู่ประมาณที่แสนเก้าค่ะ คันนี้นะคะเรทผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน ค่ะคุณลูกค้า ต่อไปนะคะฟางจะพามาดูทางด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะสามารถบรรจุสัมภาระได้ค่อนข้างมากเลยค่ะ ด้านในนะคะของเราก็จะมีเป็นตัวยางอะไหล่ค่ะ แล้วก็เป็นตัวแม่แรงให้ด้วยค่ะ สะดวกสบายนะคะ เวลาที่รถยางรั่วหรืออะไรงี้เราก็สามารถเปลี่ยนได้เลยค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะจะพามาดูในส่วนของผู้โดยสารตอนหน้านะคะ จะเป็นระบบ พุชสตาร์ทค่ะ แล้วก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เครื่องเล่น ซี ดี แล้วก็ ยู เอส บี ค่ะ ส่วนเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ เจ็ด สปีดค่ะ เกียร์ออโต้ค่ะ ด้านในก็คือสวยมากเลยค่ะ ส่วนทางผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ก็จะค่อนข้างกว้างมากๆเลยค่ะ จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้สองตำแหน่งด้วยค่ะ แล้วก็สามารถติดตั้ง ไอโซฟิก ได้นะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องของเรานะคะ ก็เป็นห้องเครื่องแบบเดิมๆเลยค่ะ ห้องเครื่องเอ่อของเรานะคะ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าค่ะ ทุกอย่างเดิมๆ แล้วก็ใหม่มากๆเลยค่ะ ค่ะ หากคุณลูกค้าสนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามได้ค่ะขอบ